มา วันนี้นะ เรามาตรวจ ดวงชะตาของ7วันเกิดกันนะ ไม่รู้ละทุกคนที่ติดตามอาจารย์อยู่ในทุกๆช่องทางเลยอ่ะทุกคนจะได้รู้เท่าๆกันเดี๋ยวเอาอ๋อลืม อย่าลืมนะอย่าลืมนะใครที่ ได้รับลูกรักยมไปแล้วเนี่ยเตรียมตัวนะเวลาที่อาจารย์ บอกดวงไปแล้วแล้วอยากอธิษฐานจิตอะไรอ่ะเดี๋ยวสอนวิธีอธิษฐานจิตวิธีเลี้ยงให้อีกรอบหนึ่ง อ๋อใครที่ สำเร็จแล้ว ขอรักยมไว้แล้วอยากมาบูชาก็แจ้งหลังไมค์ได้ตอนนี้อาจารย์ขอพูดถึง ดวงชะตา7วันเกิด ในวันนี้กันเลยอ่ะเอาช่วงที่ใกล้สุดคือวันนี้เลยใครเกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดตัวเองไปนะ ขอไล่เลยนะว่าดวง ของแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรวันนี้คนที่เกิดในวัน อาทิตย์ เป็นวันที่จับเงินนะ เงินมากเงินน้อยวันอาทิตย์เนี่ย มันก็ได้แบบยิ้มออกอ่ะเอาพวกเราต้องได้เงินเท่าไหร่เนี่ยยิ้มออกวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะ คว้าเงิน ได้เงินนะเอาแบบที่ ได้ง่ายๆได้ไม่ยาก เดี๋ยววันพุธรอสักครู่อาจารย์เห็นวันพุธละ วันอาทิตย์นะอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะนารีอุปถัมภ์ สุภาพสตรีให้โชคให้ลาภไม่ว่าเราจะเป็นเพศใดวัยใดนะเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักคนที่รู้จักเป็นผู้หญิงให้เขานำโชคได้ดีเขานี่แหละนะจะเป็นคนที่นำโชคนำลาภให้กับเรา วันอาทิตย์นะอย่าลืมนะ วันนี้แปลกนะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะ แต่ มันเหมือนกับว่ามันฟลุกมันเฮงไง ไม่ว่าเราจะทำอะไรแบบบางทีเฮ้ยเรา ประมาทพลาดพลั้งไปหรือเปล่ากลัวว่าจะเสียหายปรากฏว่า เป็นคุณปรากฏว่าสิ่งที่เราอ่ะ คิดว่าจะพลาดกลับเป็นสิ่งที่เราได้นะวันอาทิตย์นะโชคดีนะวันนี้ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ เสน่ห์แรง คนเกิดวันจันทร์จ๋าอยู่หรือเปล่าคนเกิดวันจันทร์วันนี้นะตามดวงชะตาท่านว่ามีคนแอบรักแอบชอบ แล้วก็อาจจะมีโชคลาภแบบที่จู่ๆก็มีคนมาบอกโดยที่เราไม่ได้คาดหวัง ขอบอกเคล็ดลับข้อหนึ่งนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์วันนี้นะ อ้าวใครที่เกิดวันจันทร์ฟังไว้หรือใครมีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันจันทร์แชร์ไปได้ เวลารู้อะไรวันนี้นะ ที่ มันควรจะเป็นความลับเก็บเอาไว้มันจะได้มากกว่าเสีย อย่างบางคนที่ส่งชื่อสกุลมาทำยันมหาเศรษฐีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยันแบบส่วนบุคคลคนเดียวหรือยันมหาเศรษฐีคู่รักนี่ ปลุกเสกเลิกมหาเศรษฐี มาแล้วนะ จัดส่งวันนี้นะเตรียมรับ 2-3 วัน พอได้แล้วเอาตั้งวางแบบนี้ นะจะเป็นคู่รักก็เป็นใหญ่แบบนี้ถ้าเป็นส่วนบุคคลก็เป็นเล็กแบบนี้ตั้งวางเอาไว้แล้วก็บูชาที่หิ้งพระห้องพระหรือวางโชว์ในที่ที่เก็บเงินวางที่ไหนเงินเข้าที่นั่นนี่คือลักษณะของยันมหาเศรษฐีส่วนลูกรักยมเนี่ยอาจารย์บอกไปหลายครั้งแล้วว่าเวลาที่เราอยากได้อะไรเนี่ยดูจากอาจารย์แล้วขอเข้าไปก่อนเลยรักยมเอ้ยอยากอยู่กับพ่อกับแม่หาเงินหาทองมา มาต่อมานะ <coughs> คนเกิดในวันอังคาร <coughs> อังคาร คนเกิดอังคาร ถ้า มองดีๆนะวันนี้นะ ให้ระวังก่อน คนเกิดวันอังคารระวังคนผิดคำพูดแล้วทำให้เสียหาย เพราะว่ามันมีดวงคล้ายๆกับว่า คนเข้ามาหาเราแล้ว เหมือนกับ จะพูดไม่จริงทั้งหมดอ่ะอาจารย์พวกนี้เข้าใจใช่ไหมคนเกิดวันอังคารนี่ บางทีอารมณ์ร้อนปะทะคารมกับคนใจร้อนไปหน่อยนึงปกติใจร้อนอยู่แล้วใช่ไหมแต่อังคารวันนี้มีแนวโน้มว่า จะใจร้อนมากเป็นพิเศษดังนั้นถ้าอาจารย์แนะนำคนเกิดวันอังคารนะ พยายามเก็บอารมณ์พยายามอย่าปะทะคารมกับใคร เพราะบางทีอ่ะ โดยที่รู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่มันไปกระทบกับเรื่องของการเงินในภายหลัง ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดวันอังคารนะวันนี้อาจารย์จะสงบปากสงบคำแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของตัวเลข การเงินการผิดพลาดทางด้าน อะไรที่มันเป็นการค้าขายการเจรจาระวังจะเสียเปรียบ รักษาอารมณ์ได้ก็รักษาเงินไว้ได้ต่อมาวันพุธ คนเกิดวันพุธวันนี้นี่มีแนวโน้มว่า จะได้รับนะ โชคลาภจากการที่ออกไปไกลจากที่ตัวเองอยู่บางคนไปทำงานบางคนเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญไปทำธุระนะ แล้วไปได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หนึ่งละสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งละ วันนี้นะคนเกิดวันพุธอยู่ไหมวันพุธ เมื่อกี้อยู่มารออยู่ใช่ไหม วันนี้วันพุธอธิษฐานจิตแล้วได้ผลดีนะ คนเกิดวันพุธวันนี้เนี่ยอยากได้อะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าไม่สำเร็จอ่ะดังนั้นถ้าอาจารย์คนเกิดวันพุธนะ นอกจากที่ส่งชื่อสกุลมา ทำยันมหาเศรษฐีแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ สามารถอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ใครมียันมหาเศรษฐีนะมีสองแบบถ้าแบบแรกเนี่ยเป็นแบบส่วนบุคคลอันเล็กใช่ไหม ถ้าแบบที่สองคือแบบคู่รักให้รวยไปกับคู่รักแบบข้างล่างเนี้ย แบบคู่รักดียังไงหนึ่งทำให้ความรักกลมเกลียวสามัคคีสองคือ ไม่มีมือที่สามเข้ามาสามคือรวยไปด้วยกัน ใครอยากจองยันมหาเศรษฐีแบบนี้นะเอาไปอธิษฐานจิตได้ตลอดชีวิตเลยอาจารย์ให้ไปทั้งกรอบทองสวยงามแบบนี้เลยนะ มีชื่อสกุลของเราคนรักอยู่ด้วย มา ต่อมา วันพฤหัสบดีจะเป็นวันที่ ได้เงินเยอะที่สุดเลยพฤหัสบดีจ๋าเมื่อกี้เห็นอยู่คนหนึ่งสองคน <laughs> อยู่หรือเปล่าวันนี้พฤหัสบดีนะมีโอกาสที่จะสำเร็จร่ำรวยจากการที่มี คนที่เขาเห็นในคุณค่าเห็นคุณงามความดีเห็นความสามารถของเราแล้วให้โอกาสเราแล้วก็มีโอกาสรุ่งสิมีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วได้รับผลสำเร็จนะไปตามลำดับขั้นตอนดังนั้นถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดพฤหัสบดีนะ อาจารย์เนี่ยจะแสดงความสามารถเต็มที่ไม่มีกั๊กเลย เพราะว่าโอกาสมันมาแล้ว ดังนั้น ส่วนตัวก็ต้องใช้ความสามารถให้เต็มที่เพราะดวงชะตาในวันนี้ บอกเอาไว้ล่วงหน้าว่าการรับงานใหญ่การได้โชคใหญ่การได้ โอกาสในการที่จะแสดงความสามารถมันมาแล้วไง ดังนั้นคว้าโอกาสไว้อย่าลังเลใจ อย่าวิเคราะห์โอ้โหแบบอะไรเยอะแยะพระหัสบดีชอบแบบ มีข้อมูลเยอะแล้วก็วิเคราะห์เยอะมันจึงนำพามาซึ่งความลังเลใจไงงั้นวันนี้นะลุยได้เลยแล้วเดี๋ยวโชคใหญ่หรือความสำเร็จอันใหญ่จะเป็นของเราวันศุกร์รออยู่ใช่ไหม ตั้งแต่วันศุกร์วันนี้ได้ โชคลาภจากคน ที่มาจาก ถิ่นฐานบ้านเกิดเรา จากญาติสนิทจากเพื่อนเก่า จากคนที่รู้จักเก่า บางคนนะดวงแบบนี้นะเกิดวันศุกร์นะ ขอเจ้าที่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่บ้านใครที่เกิดวันศุกร์แล้วอยู่มานานๆลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านให้คุณ ท่านอยู่ท่านดูแลที่อยู่อาศัยเรามานานแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ให้โชคลาภเราได้ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดวันศุกร์นะ ขอเจ้าที่นะ หรือบางทีมีเพื่อนพี่น้องเก่าติดต่อมา ให้งานให้เงินดีๆให้โอกาสดีๆนะดังนั้นอย่าลืมนะย้อนกลับไปหาถิ่นฐานบ้านเกิดย้อนกลับไปหาเพื่อนพี่น้องเก่าๆที่เราเคยรู้จักแล้วเขาอาจจะมีอะไรที่คอยบอกคอยชี้แนะเราอยู่อย่างน้อยที่สุดนะได้คุยกันเราเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมามันก็เป็นประโยชน์กับเรา ต่อมาวันเสาร์ เป็นวันที่ ตัดสินใจเร็วแล้วได้ ผลประโยชน์ได้รับผลดีใครเกิดวันเสาร์นะวันนี้นะ ถ้ามีอะไร เข้ามาให้คนเกิดวันเสาร์เนี่ย จะต้องตัดสินใจนะ หรือหลายต่อหลายครั้งในชีวิตเนี่ยอยากทำโน่นทำนี่ไม่ได้ทำสักทีนะลุยไปเลย ถ้าตัดสินใจเร็วคว้าโอกาสไว้เร็ว เราจะสำเร็จได้อย่างท่วมท้นอาจารย์ให้เป็นไกด์ไลน์เอาไว้ส่วนใครอยากจะตรวจดวงชะตาเจาะลึกเข้าไปวันเดือนปีเวลานี้เมื่อไหร่เดือนไหนปีไหนจะเจออะไรเดี๋ยวมาว่ากันหลังไมค์นะเผื่อเวลาไปสักครึ่งชั่วโมงคุยกันเป็นการส่วนตัว ส่วนใครที่เน้นย้ำเลยว่าเราต้องมีโชคมีลาภมีความสำเร็จทุกวันมีให้เลือก3อย่าง1 น้องรักยมนะอธิษฐานจิตเอาไว้เลยอยากได้ความสำเร็จนะบอกรักยมเอ้ยอยากอยู่กับพ่อกับแม่หาความสำเร็จมาให้สำเร็จแล้วจะมาบูชา2ยันมหาเศรษฐีที่เป็นลักษณะของยันส่วนบุคคลแบบนี้ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์นะทำยันมหาเศรษฐีอาจารย์จะปลุกเสกในฤกษ์งามยามดีเป็นฤกษ์มหาเศรษฐีเท่านั้น นะแล้วจะจัดส่งไปให้ส่วนใครบอกอยากให้รวยไปกับคนรัก นะรวยไปด้วยกันหาเงินมาด้วยกันก็ใช้เงินด้วยกัน2คนให้ทำลักษณะของยันคู่รักมหาเศรษฐีแบบนี้ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักเป็นคู่รวย หมดกันไปนะสำหรับ ดวงชะตาประจำวันวันนี้จะกลับมาพบกันถ้ามีเวลานะจะพยายามให้พวกเราได้รู้ดวงแบบนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆวัน